โอเคครับ กลับมารีวิวกันต่อในซีรีส์ Element ย่อยไฟนะครับผม ก็สำหรับซีรีส์ Element นะครับ สามารถหาซื้อได้จากคลังแสง โดยการสุ่มไอ้เจ้ากล่องกาชา Elementalist ตัวนี้นะครับผมก็จะมีย่อยธาตุทั้งหมดเนี่ย3ธาตุก็จะมีไฟ ไฟฟ้าและน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งผมรีวิวไปแล้ว ตอนนี้เราคลิปนี้เราอยู่กันในช่วงรีวิวซีรีส์ย่อยไฟนะครับของ Element ส่วนใครจะดูGSL ที่ผมใส่อยู่ที่เป็นหน้ากากก็ไปดูย้อนหลังเอาในคลิป video นะครับ ผมลงไว้ใน channel แล้ว ส่วนคลิปนี้จะเป็นย่อยไฟนะครับ ไฟรู้สึกว่าจะมี ไฟเบเล่ด้วย ไม่แน่ใจว่าไฟเบเล่นี่อยู่ในซีรีส์นี้ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าเอาเป็นว่าผมมารีวิวแค่ปืนอย่างเดียวแล้วกันนะครับสำหรับตัวปืนซีรีส์ไฟกระบอกแรกจะเป็น FAMAS G2 Commando นะครับผม สเปคกระสุน 40 นัดนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปทุกกระบอกในซีรีส์ Element ทุกย่อยนะครับ ก็จะมี เอฟเฟกต์หมดเลยนะครับ ลำกล้องเปลี่ยนยิงเปลี่ยน เส้นกระสุนก็มีด้วยนะครับ ไฟกระบอกแรกแล้วก็จะมี OA นะครับผม OA 93 ไฟ Power 22 ครับ กระบอกตัวนี้ ถือให้ดูกันเลย ไม่ได้อีก Tackle Light T2 Tackle Light T2 นี่เลยนะครับ sniper ลูกพี่ลูกน้อง M200 น้องๆ Barrett Tackle Light T2 ฮะ แล้วก็มีลูกซองกระบอกหนึ่งก็จะเป็น SPAS 15 SPAS 15 นะครับ สเปคย้อมกระสุน 9 นัดนะครับ แล้วก็จะมี kit Vector kit เล็กเป็นปืนพกนะครับผม kit พกพา กระบอกนี้นะครับ power 17 กระสุน 20 ไหนดูซิ ก็ ถือว่าเป็นสเปคย้อมแมวมาแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับซีรีส์อื่น มีอะไรอีก K400 ครับ มีอาวุธประชิดอันนี้อันหนึ่งนะครับพอกไฟพอก ไฟพอกพอกเลย โอเคนะครับ ไฟพอก นะครับ แล้วก็จะมีK400 ย้อมแมว ซีรีส์ไฟ ก็สำหรับไอ้เจ้าตัวไอเทมการได้มาเนี่ยก็คือสุ่มนะครับ ก็จะมีลุ้นวันใช้งานตั้งแต่ 1 จนถึง 30 วันนะครับ ในราคากล่องละ 15 บาท ใช่ไหมกล่องละ15 บาท ซื้อ 10 ชิ้นตอนนี้ลดทันที 10 บาท คุ้มมาก <laughs> เฮ้ย แต่ซีรีส์มันน่าสะสมจริง โอเคนะครับ เราไปรีวิวกันเลยดีกว่า แทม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 
ไปสุ่มได้ซอมบี้กับคิดอะไรมาไม่รู้
มา โอ้โห กระบอกแรกครับสเปซฮะ สเปซไม่มีลำกล้องอยู่แล้วนะครับอ๋อเป็นฟินิกแดงอ๋อนี่ไงนี่ไงสเปซดูชัดขึ้นนะครับถ้าเทียบกับซีรีส์ไอก่อนหน้านี้ที่เราทำไป อ๋อเป็นฟินิกแดงนะครับปืนพกครับฟ้าบ โอ้ยรออยู่ แยกคู่ไม่ได้นะครับปืนพก ส่วนความแม่นยำก็สมถุยดีฮะแต่ก็ถือซะว่ามันเป็นปืนพกที่รัวได้แล้วก็มีกระสุนให้20นัดในแมกกาซีนหนึ่ง ก็ถือว่าซะว่ามันรูดได้ในระดับหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้เป็นปืนพกนะครับ เฮ้ยมันโยนให้กันได้นี่หว่าอ่ะลองมีใครลองถือปืนพก ดูปืนพกกันดีกว่านะครับ อ๋อเฮ้ยลายข้างๆปืนเป็นเห็นมันชัดเลยว่าเป็นนกฟีนิกซ์ ถือว่าเฟี้ยวครับถือว่าเฟี้ยว
ใช่เหรอ
ลูกซองฮะเอ้ยลองเอาปืนพกยิงหน่อยลองเอาปืนพกยิงหน่อยเราจะได้ดูว่ามีเอฟเฟกต์ยังไง ยิงขายิงขาอ๋อนี่ไงเอฟเฟกต์ไฟขึ้นแล้วนะฮะ อ๋อ เอ้ยใช้ได้ใช้ได้อ่ะนี่ลองดูมีดแทง
อุ้ยแทงก็ขึ้นไฟ
ขึ้นไหม ขึ้นไฟเหมือนกันใช่ไหม
ขึ้น
คุยขึ้นขึ้นเหมือนกันนะ
นะฮะ คือทุกสิ่งทุกอย่างทุกชิ้นในซีรีส์นี้มันเอฟเฟกต์เลือดแม่งขึ้นเป็นไฟหมดเลยนะครับ มีดตัวนี้ก็จะมีลักษณะการแทง2ช่วง2จังหวะนะครับ2แบบ1แล้วก็จะมีระเบิดด้วยนะครับผม K400 ลูกนี้เป็นลูกเดียวนะครับ
ที่สีมันเหมือนไอติม
ถ้าโดนน่าจะถึงคาดเลยนะฮะโอ้โหเชด
อุ้ยถึงคาดเลยไฟขึ้นหน้ากูเลย
ไฟขึ้นด้วย
ไฟเข้มนะครับเวลาตายจะขึ้นไฟเข้ม ก็เป็นดอกไฟเข้มๆเลย โอเคกระบอกต่อไปเป็น Tackle Light T2 นะครับโอเคเดี๋ยวปาระเบิดอีกทีนึง เย้บับ คือแบบเข้มจนมองไม่เห็น Q-Tab เลยอะ เข้มมาก Tackle Light T2 ฮะอู้หูแม็กสวย แค่เห็นตอนที่ปืนยังไม่โผล่ขึ้นมาเต็มๆก็เห็นว่าแม็กสวยแล้วนะฮะโอ้ย ลองดูเส้นกระสุนเส้นกระสุน
อุ้ย
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
เห็น
เป็นเส้นสีแดงเป็นเส้นสีแดงโอ้ยหล่อโคตร โอ้โห คือคุ้มมากอะย้อมซะจนแบบโอ้ยมีกล้องด้วยพระเจ้าจอร์จ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเปิดดูบ้างดีกว่า
โอ้โห มีเส้นกระสุนสีแดงๆด้วยอ่ะท่านลองยิงดู ดูลายปืนครับคุณผู้ชม
อุ้ย เย็ด
ลายปืนเฟี้ยวมากมีลำกล้องให้ด้วยนะจ๊ะจะบอกให้ Tackle Light T2 เส้นกระสุนสีแดง
คิดล้อ
มิติใหม่แห่งการย้อมแมว โอ้โห
ฟินิกใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นนกฟินิกซ์นั่นแหละนะก็คือเป็นซีรีส์ไฟนะครับ
ชื่อเลยฮะ
ไฟน้ำแข็งสายฟ้าโอ้โหเส้นกระสุนเป็นสีแดงฮะเราดูอีกครั้งอ่ะยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย
เฮ้ยสวย
เนี่ยฮะ โอ้โห โคตรเฟี้ยวโอเคครับไปดูกระบอกต่อไปกันเลยดีกว่า ไปนักก่อน
ได้ขอดูมั่งพี่ได้
เอาไป
กระบอกต่อไปเป็น รู้สึกว่าจะเป็น OA นะครับ OA 93 ครับ OA 93 เส้นกระสุนยังเป็นสีแดง โอ้ นี่ท่านดู
โอ้โห เหี้ยเหมือนเลเซอร์เลยว่ะ
โอ้ โคตรเฟี้ยว
เฟี้ยวว่ะเฟี้ยวว่ะ
เป็นเส้นสีแดงๆเลยนะฮะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดู
เออ เจ๋วว่ะ
พี่ไบร์ทลองยิงปืนพกปืนพกเป็นปะ
โอ้โห
เลเซอร์กู
ปืนพกไม่เป็นนะฮะปืนพกไม่เป็นใช่ไหมมีปะไม่มีเนาะ
มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะฮะปืนพกไม่มีแต่ว่า ปืนหลักมีนะครับเส้นกระสุนสีแดง โอเคครับ อ่ะอันนี้ OA เอ้าชิบหายก็ยิงจนหมดลืมแยกคู่โอเคเอาไปก่อน เดี๋ยวคู่มากัน แหม แยกคู่ไม่ได้ ลำกล้อง แต่ลำกล้องมันดูเหมือนไปขุดดินเลอะดินมา
นรกไอ้เหี้ย
อ่ะ ลองดูแยกคู่แยกคู่
เช็ด
โอ้ เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ ฟินิกแดง คือเอฟเฟกต์มันอะเท่แล้วอะเส้นกระสุนเอยอะไรเอยมันลงตัวแล้วนะฮะโอเคไปดูกระบอกต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ทุกกระบอกจะมีเอฟเฟกต์นะครับผมคือเวลาเรายิงโดนเขารอยเลือดที่ขึ้นมาเนี่ยเส้นกระสุนก็เป็นสีแดงด้วยนะครับ
โอ้โหแสดงให้เห็นถึงความโหด
ฟาร์มาสก็เป็นเส้นกระสุนสีแดง นี่ไงดูเส้นกระสุนนะฮะเส้นกระสุนสีแดงนะครับ
ชี ด
ลำกล้องเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะเฮ้ยแต่เวลาซูมแล้วเวลายิงจะเห็นเส้นกระสุนชัดเลย รอครับรอ ก็ ใครชอบฟาร์มาสผมว่ากระบอกนี้แม่งคุ้ม เฮ้ยดูมุมมองคนถือนี่สวยนะสีแดงแบบ สวยสวย แล้วเวลายิงแบบเป็นเส้นสีแดงๆด้วยอันนี้คุ้มเลยเนี่ยขึ้นเป็นเส้นแดงยิงไปเรื่อย เนี่ยฮะสังเกตดูว่าเส้นกระสุนเนี่ยเป็นสีแดงๆเลยนะครับ ซีรีส์ไอซ์เหมือนกันไหม น่าจะเหมือนกันอ่ะยิงหน่อยยิงหน่อยเดี๋ยวลองเอาไอซ์มา test หน่อยรู้สึกว่าตอนที่รีวิวไอซ์ไม่ได้โฟกัสเรื่องเส้นกระสุนเท่าไหร่เลย
40 นัดนะครับผมฟาร์มารุ่นนี้ ซีรีส์เนี้ย
ย้อมสีเหมือนกันนะฮะถ้าสังเกตดูซีรีส์ไอซ์จะเป็นสีฟ้านะครับ เฮ้ยเฟี้ยวนะดูดิ
เชดใช่ใช่ใช่
เห็นไหม โคตรเฟี้ยวอ่ะเนี่ย
แต่ผมก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
มองไม่ค่อยชัดแต่ว่าเฟี้ยวฮะถือว่าเฟี้ยว WAUG ดีกว่าคน เฮ้ยคิด V คิด V ต้องคิด V ยิงเลยยิงเลย
แต่ตอนถือมันไม่เห็นไอ้นกฟินิกซ์
อันนี้ review แถมนะฮะรีวิวแถม ฮะเป็นเส้นสีฟ้าเหมือนกันนะครับมันดูเหมือนเส้นสีเดิมเส้นสีเดิมเป็นสีขาว มันแค่อมฟ้าขึ้นมาหน่อยบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชัดว่ามันย้อมไปแล้วแต่จริงๆย้อมนะฮะเป็นสีฟ้าเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ปืนคู่นี้เห็นชัดเลยนะฮะ นั่นเองก็คือซีรีส์ Element ทุกกระบอกย้อมกล้องย้อมหมดเลยนะครับแป้นกระสุนก็ย้อมให้ด้วยเหมือนกันนะครับผม โอเค หมดไปนะครับสำหรับซีรีส์นี้ใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ Element List to Gacha นะครับ ก็เจ้ากล่องสุ่มกาชาตัวนี้เนี่ยก็จะสุ่มทุกซีรีส์ย่อยของมันเลยก็คือจะมีไฟมีน้ำแข็ง แล้วก็มีสายฟ้านะครับผมก็สุ่มมาใช้งานตั้งแต่1วันจนถึง30วันนะครับทุกกระบอกในซีรีส์นี้ควรค่าแก่การสะสมเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไอซ์ซีรีส์ไฟซีรีส์ไฟฟ้าทุกกระบอกย้อมแมวย้อมสีใหม่ย้อมลำเส้นกระสุนปืนโคตรเฟี้ยวเลยแล้วก็ย้อมกล้องด้วย มีเอฟเฟกต์ให้อีกต่างหาก นับว่าคุ้มค่าและน่าสะสมสุดๆแต่รีวิวยังไม่จบครับเพราะซีรีส์ Element มันเยอะโคตรๆคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวซีรีส์สายฟ้านะครับในซีรีส์ Element นะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมติดตาม Subscribe Channel เพื่อรับชมคลิปเราต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ